โรงเรียนบ้านโพนทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 12 ตำบลหนองคู อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวพานุนีสิทธิวงศ์นะคะ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านพลทองนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันธนีคุณสุโค ครูโรงเรียนบ้านพลทองนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต2ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการทำหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เดิมนะคะ โรงเรียนบ้านพลทอง ใช้หลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2562 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
พุทธศักราช 2551
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ได้ใช้เป็นระยะเวลานาน
กี่ปีคะ
อันนี้ก็
ประมาณ 5 ปีใช่ไหมคะ
ประมาณ 5 ปีได้ค่ะ
5 ปี ค่ะ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยน
ก็มาเปลี่ยนเป็นปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นปีปัจจุบันก็คือ หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านพลทอง พุทธศักราช 2567 ก็คือปีนี้เริ่มใช้ปีนี้นะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็และมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง พศ 2560 อันนี้เป็นปีปัจจุบันของเราเราใช้เล่มนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ เล่มนี้นะคะ
ซึ่งกระบวนการในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนบ้านพลทองนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ได้มีวิธีการกระบวนการอยู่ 3 ระยะค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต2
ค่ะ
ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ทบทวนเกี่ยวกับการทำหลักสูตรของครูวิชาการครูที่รับผิดชอบหลักสูตร
ค่ะ
โดยให้อบรมในรูปแบบของออนไลน์ ก็อยู่ในช่วงก่อนเปิดเรียนค่ะ ก็ในช่วงเดือนเมษา
อ๋อค่ะ
พศ 2567 ที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วระยะที่ 2 ต่อมาก็คือสำนักงานเขตก็ได้จัดอบรมโดยเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ
อ๋อค่ะ
โดยจัดในกลุ่มของอำเภอนาดูนของเรา
ค่ะ
ซึ่งได้จัดอยู่ที่โรงเรียนนครอนุบาลนครจำปาสี
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนในเขตอำเภอนาดูนได้ร่วม กันเกี่ยวกับ ได้อบรม
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติ ฝึกปฏิบัติ
ในการทำหลักสูตรใช่ไหมคะ
ในการทำหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2567 นี้
ค่ะ
โดยเราจะมีโรงเรียนต้นแบบ ที่มาให้คำแนะนำ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพื่อเป็น
เป็นแนวทางให้เราใช่ไหมคะ
แนวทางใช่ค่ะในการปรับปรุงแก้ไข
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรบ้างคะ ที่เขาพาทำ
ขั้นตอนแรกเขาก็จะเอารูปแบบที่โรงเรียนต้นแบบเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มาเป็นแบบให้เราว่าเราควรจะมี
อ๋อ
หลักสูตรของเราควรจะมีอะไรบ้าง ค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
นี่ค่ะตาม ใช่ค่ะ
มีวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ
ค่ะ
เราก็ทำตามเขามาหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำตามเขามาหมดแล้วก็มาปรับเปลี่ยนในส่วนของโรงเรียนของเราซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กประถม
ตามบริบทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตามบริบทของโรงเรียนเรา
ค่ะ
ซึ่งระยะนี้เราก็จะมีเหมือนเป็นพี่เลี้ยงคอยตรวจสอบว่า ของเราควรจะปรับ หลักสูตรให้ตรงกับ หลักสูตรให้ตรงกับ ความต้องการของ
ค่ะ
โรงเรียนเรายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อันในส่วนระยะที่2นี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ระยะที่3ก็คือ จะเป็นท่านสน.ที่รับผิดชอบจากสำนักงานเขต ออกมานิเทศและมาดูรูปเล่มของเรา
อ๋อมาตรวจเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะมาตรวจ มาดู ตามโรงเรียนเลยนะคะว่า โรงเรียนของเรานี่ครบถูกต้องไหมหรือมีส่วนที่ต้องแก้ไขตรงไหนไหม
อื ม ค่ะ
ก่อนที่จะให้ ท่านประธานคณะกรรมการ
ประกาศใช้
สถานศึกษาลงนามแล้วก็ท่านผอ.ลงนามประกาศใช้โรงเรียนของโรงเรียนเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็
อันนี้คือขั้นที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขั้นที่3เรียบร้อยเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รูปร่างหน้าตา หลักสูตรของเราที่เป็นปัจจุบันและพร้อมใช้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใช้กี่ปีคะ
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ ตัวชี้วัด หรือ เกณฑ์การจบอะไรของนักเรียนเราก็ยังคงใช้ ไปเรื่อยๆหรือถ้ามี
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาในการใช้ หลักสูตรนี้ ถ้ามันไม่เป็นไปตาม
เราก็ค่อย ปรับปรุงใหม่
ความต้องการของโรงเรียนเราเราก็สามารถปรับปรุงได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ ปรับปรุงได้เรื่อยๆ อันนี้นี่เวลาเราทำนี่เรามีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะ
มีตัวอย่างให้ดูค่ะโดยเราก็ยึดตามหลักสูตรแกนกลาง
อ๋อค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็
เวลาเรียนอย่างนี้ล่ะคะ
เวลาเรียนเราก็ต้องยึดตามหลักสูตรแกนกลางมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เพราะว่าถ้าเด็กมีเวลาเรียนไม่ครบก็ไม่สามารถจบได้
ค่ะจบ
ตามที่หลักเกณฑ์กำหนด
ใช่ค่ะ
ค่ะเนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนบ้านโพนทอง
ค่ะ
ได้ใช้หลักสูตร พุทธศักราช 2567 นี้นะคะ เป็นปีแรก
ค่ะ
ตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขณะนี้โรงเรียนก็อยู่ในระหว่างใช้หลักสูตร
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีปัญหาหรือพบปัญหาที่จะนำไปปรับปรุงหลักสูตรที่ใช้ในปีต่อไปค่ะ
อ๋อ
แต่เราก็มีแนวทางที่ปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับโรงเรียนขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อ๋อ แต่ก็มีคิดดู
ใช่ค่ะ
บริบทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะมีการปรับปรุง
เผื่อบางที
หลักสูตรไม่ตรงเหรอคะ
เผื่อบางทีความต้องการของผู้อำนวยการของชุมชนที่อยากจะเน้นให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับ
ด้าน
รายวิชาอื่นๆต่างจากนั้น เพื่อให้เด็กได้มีความรู้
ค่ะ
เราก็สามารถนำข้อคิดเห็นมาปรับปรุงใช้หลักสูตรของเราได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ การสัมภาษณ์ก็จะมีเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโพนทอง ดิฉันก็ขอขอบคุณคุณครูวันธนีพิมพ์สุโธมากนะคะ หัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนบ้านโพนทองค่ะ ที่ให้ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ